โอ้ย มาต่อจ้า มาต่อกระชาย ที่มันเคยอยู่ในเนี่ยเนาะ มันก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเอามันมาลงใหม่ เพราะว่ามันเริ่มเยอะละ อันนี้กะว่าเดี๋ยว จะแยกเขาออกก่อน มันแน่น กระชายที่ซื้อเข้ามากินอะ นั่นนี่เอาลงดินไว้ เพราะว่าซื้อเข้ามาตอนนั้นน่ะเขาแพ็คเนาะ แพ็คละ 10 บาท ก็มันจะมีมาให้หมดเลย ทั้งไอตัวอันนี้มันเนี่ย มาหมดเลยทั้งหัวมันแล้วก็แง่งของมันเนาะ ก็กลัวกินไม่หมด นี่ก็เลยเอามันฝังดินไว้ แล้วคราวนี้มันงอก ก็เลยปล่อย มันก็เลยเนี่ย มาในสภาพนี้ละเนี่ย ก็เลยได้เป็นหัวเป็นแง่งมันขึ้นมา นี่ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเอามันลงอีก แต่ว่าจะขยายมัน จะจับมันออกจากกันก่อน เพราะว่ามันแน่น นี่แหละ แล้วก็ยังมีในกระแป๋งอีกนะ กะว่าจะปลูกเอาไว้แบบเนี้ย เวลาเราจะกินแล้วค่อยมาเอา เอาไปกิน มันจะได้ไม่เหี่ยวไม่เน่า ของอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นหัว เป็นข่า เป็นข่า เป็นตะไคร้อะ ถ้านี่ซื้อมาแล้วมันเยอะเกินไป นี่จะเอาลงไว้ในดิน เพราะว่า มันจะได้ไม่ตาย มันจะได้ไม่เหี่ยว กินไม่ทันมันก็ยังงอกเป็นต้นให้เราใช่ไหมล่ะ นี่แหละ นี่ละ เราจะเอาไว้อย่างนี้ล่ะ อันไหนงอกขึ้นมานี่ก็ปล่อย ถ้าซื้อมาใหม่นี่ก็เอามาไว้กับดินอีก ก็ขุดใหม่ ขุดร่องใหม่ ขุดร่องปลูกเข้าใหม่ ต้องดึงเขาแยกออกจากกัน ว่าเขากอดกันอยู่ เพราะมันอยู่ในตะกร้าไง พื้นที่มันเล็ก เขาก็เลยกอดกัน คนที่เคยตามนิดเนาะ กระชายรุ่นเนี้ย เขาน่าจะจำได้ว่านิดเคยเอาไปปลูกไว้ตรงนู้น นี่ยังเหลือหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งยัง เดี๋ยวหาที่ลงก่อน เอาละ เรียบร้อย นี่ก็เหลือบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร กระจายออก เพราะมันเยอะมันกินไม่ทัน นี่เขาก็ให้มาอีกถาดนึงนะยังไม่ได้เอาลงมาไอ้นี่เลย แล้วก็ไอ้ที่ปลูกเอา หักหัวออกแล้วก็เอา ใส่ไว้ในกระแป๋งนะยังไม่ได้เอาออกเหมือนกันอันนั้นนะ ไว้ตรงนี้ละ อันนี้ที่เหลือนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรเอาเก็บขึ้นไปไว้กิน ไปเดี๋ยวไปปลูกอย่างอื่นต่อ หลงไปอยู่ต้นหนึ่งผักแพ้วเดี๋ยวเอาลงแปลงเขาก่อนนี่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไทด้วยนะคะวันนี้ก็ พามาปลูกของเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะขยายไอ้อันนี้ออกอีกสักหน่อยก่อนเพราะว่า มันไม่พอปลูก ถั่วฝักยาวกับ มะระขี้นกเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ จะพามาปลูกมะระขี้นกเนาะ งั้นก็คลิปนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบาย